สวัสดีครับวันนี้ตามใจหนูพามาดูแดดตัวเดิมครับตอนนี้ ใส่ปั๊มหลังมาแล้วครับซื้อปั๊มหลังมาสี่ร้อยห้าสิบบาทครับปั๊มเบรกนี่
เราซื้อไอ้พวกอะ อะไรอะ
นี่นี่แมนสี่ร้อยห้าสิบบาทเหรอชุดเนี้ย
ครับพี่ชุดแค่ปั๊มนี่นะพี่เป็นเป็นมือ
ปั๊ม ตัวตัวเนี้ยนะ
มือซ่อง ทำทำสี่นะ
อืม มือสองสามสี่นะ
ใช่ใช่ตัวนี้อย่างเดียวสี่ร้อย
อืม
ส่วนชุดนี้ก็ขายอยู่ สองร้อย
สองร้อยแล้วใส่ถักอีก
ไปทักตกเส้นละร้อยกว่าบาทหรือยังไงไม่รู้พี่
ร้อย แล้วตัวปั๊มนี่นะ
ตัวปั๊มตก
สวยเลยคราวเนี้ย
ตกห้าหกร้อยบาท
<laughs> อืม ดูต่อ ฟุบ สวยแล้วเนี่ย แวบเลย
เป็น มันเป็นกระทุงไม่ไม่เทียมด้วย
อืม
เกิดว่าเกิดอีกอย่างหนึ่งมันจะมีถ้วยออกมาจะเป็นของเดิมมันจะมาแอบอยู่แถวนี้ว่าแต่วันนี้เราเติมน้ำมันเครื่อง
อืมใช่ แต่ตัวนี้สวยนะเติมตรงนี้นะ
อันนี้เราเติมเราเติมน้ำมันในในนี้ได้เลยแล้วเราก็มาแปลงขา
อืม
แปลงขาชุดเนี่ย
อืม
เอาให้มัน เบรกได้
นี่เบรกได้แล้วนะ เหลือ
กล้องนั่นให้ตังไง
เหลือไล่เต็มหน้า แวบเลยคราวนี้เงาวับเลยนะ นี่รักแท้แพ้แดด
ตรงตรงยุคตรงยุค
<laughs> ตรงยุค
สติ๊กเกอร์ผมชอบสติ๊กเกอร์มากนะทำดีมันเป็นงานประกอบอะพี่มันมันมันไม่ได้ปริ้นมาเป็นแผ่นเดียวนะเขาเอามาแต่ชิ้นมาประกอบประกอบกัน
อืม ใช่นะ อืม ใช่
จะจับดูจากซากมันจะสีสันมันจะสะท้อนแสงเลย
อืม นี่จบแล้วเนี่ย
อาจจะยัง
เหลือ เหลือท่อละ
พอเป็นแบบกระดกอะ
อืม ท่อน้ำ สวยแล้วสวยแล้ว นี่มันแดดตัวสีนี่มันตัวคล้ายๆตัวแรกนะ ไม่ใช่ตัวเดียวกับผม นะ
ก็ตามรุ่นมันนะ ช่วงเนี้ยมันเป็นสีเทา
อืม
เทาเทาตรงนี้มันจะเป็นสีดำสีดำมันก็เป็นเฟรม
ใช่
เฟรมเทียม
อืม ลอย
มามานั่น
<laughs> เอาวับเลย เหมาะจัดเหมาะจัด นี่ เกือบสมบูรณ์ละเกือบสมบูรณ์ละหน่อยนึง
อยากให้มันเดิมมาก
อืมเก็บเดิมๆมาสวยนะลงล้อซะ โอเค สวยงาม บาย